มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โปรดเกล้า พระราชทานยศ พระราชทานยศ โปรดเกล้า พระราชทานยศร้อยตรีหญิง สองข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตร สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ พระบรมราชโองการประกาศ พระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร ชั้นสัญญาบัตรประกาศณวันที่ สอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่ เก้า ในรัชกาลปัจจุบันมีเนื้อหาดังนี้ มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตร อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกอบมาตรา สี่ และมาตรา เก้า แห่งพระราชบัญญัติ ระเบียบบริหารราชการในพระองค์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สิบ และมาตรา สิบสาม และมาตรา สิบห้า แห่งพระราชกฤษฎีกา จัดระเบียบราชการและการบริหารงานบุคคลของราชการในพระองค์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ และมาตรา ห้า แห่งพระราชบัญญัติยศทหาร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่าย ทหารชั้นสัญญาบัตรได้แก่ จ่าสิบเอกหญิง อังกุรัตน์ขนอม เป็นร้อยตรีหญิง ตั้งแต่วันที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากนี้ ราชกิจจานุเบกษายังได้เผยแพร่พระบรมราชโองการอีกฉบับ จึงทรงมีพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตร ได้แก่จ่าสิบเอกหญิงช่อทิพย์ ศรีบุรีบุรินทร์ เป็นร้อยตรีหญิง ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอขอบคุณราชกิจจานุเบกษาและขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ